ไอ้ทิศเราจะเอาชนะอำนาจมืดหรือมือที่มองไม่เห็นเนี่ยได้ยังไง
ถ้ามึงคิดอย่างเงี้ยมึงแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้ มึงต้องคิดว่ามันไม่มีอยู่จริง อะไรที่มึงมองไม่เห็น อะไรที่ไม่มีหลักฐานมึงมองไม่เห็น มึงอย่าไปคิดว่ามันมีอยู่จริง ถ้ามึงคิดว่ามันมีอยู่จริงปุ๊บ มึงก็เข้าทางมันดิ มันก็จูงความคิดมึงได้ดิ อย่างนี้มันก็สร้างเรื่องให้มึงอะเข้าใจว่าเป็นคนนั้น สร้างเรื่องให้เข้าใจให้ทำความเข้าใจให้มึงเป็นคนนี้ มันก็ฟรีดิ มึงก็ฟรีดิ มึงก็บ้าหลงไปด่าคนนั้นคนนี้นะเข้าใจผิดว่าไปด่าคนนั้นคนนี้มันก็สร้างเรื่องทีนี้มันก็เอาใหญ่เลยตอนเนี้ย และยิ่งมันจูงความคิด ไปให้กับคนที่ ไปด่าคนที่เขามีคนที่เขาเคารพนับถือมากๆอย่างเงี้ย ทีนี้มึงก็หลงไปด่าเขาที่คนที่เคารพนับถือเขาเนี่ยมันเขาก็ให้คนกลุ่มนั้นมาฉะมึง มันให้คนกลุ่มนั้นมาฉะมึงอ่ะเนี่ยมึงก็เข้าทางมันทันที มึงอย่าไปคิดว่ามันมีไอ้พวกเนี้ยมันใช้เหลี่ยมหมอผีมา มึงเข้าใจคำว่าเหลี่ยมหมอผีไหมหมอผีไม่ได้อ้างว่าไงอะร่างทรงอ้างว่าไง เทพท่านนั้นสั่งมา ผีตัวนี้สั่งมา คือไอ้เรื่องที่เหนือธรรมชาติสั่งมาทั้งนั้นนะแล้วมันทำไงอ่ะมันได้อะไร มึงคิดว่าไอ้ร่างทรงหมอผีกับผีมึงว่าใครน่ากลัวกันนะ
หมอผี
ก็นั่นไง นั่นแหละมันใช้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมเดียวกันพวกเนี้ยเหลี่ยมเดียวกัน มึงคิดไว้อย่างเดียวเลย คือแค่ไหนแค่นั้นนะมึงคิดว่าแค่ไหนแค่นั้น มึงอย่าไปจินตนาการ ถ้ามึงจินตนาการปุ๊บมันเข้าทางมันทันทีแล้วทีนี้มันจูงความคิดมึงได้ พวกนี้ขิงแก่แม่งร้าย จริงเผ็ดลึก ก็ตามนั้นแหละมึงอย่าไปคิด